Ooh, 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 dance. Shut up and dance. Na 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 na. ไม่คุยไม่เคลียร์ไม่เข้าใจยังไม่พร้อมที่จะฟังก็เพลงมันดังกำลังตืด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 จะคุยอะไรคุยทำไมเก็บเอาไว้ได้คุยกันคนกำลังมันกำลังตืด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 ไม่มีอารมณ์ไม่เอาไม่ฟังอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยขอไว้สักวันไม่ว่างจะคุยเก็บไปช่างมันก็เงียบเลยเงียบเลยได้ไหม Shut up and dance, everybody dance. Shut up and dance. Everybody just dance. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody dance with me. ก็ยังไม่เคลียร์คิวมันเต็มกำลังเต้นซะเพลินๆจะเต้นก็เชิญเข้ามาตืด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 จะคุยอะไรคุยทำไมเก็บเอาไว้เดี๋ยวคุยกันคนกำลังมันกำลังตืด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 ไม่มีอารมณ์ไม่เอาไม่ฟังอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยขอไว้สักวันไม่ว่างจะคุยเก็บไปช่างมันก็เงียบเลยเงียบเลยได้ไหม Hey, hey. Shut up and dance. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody just dance. Everybody dance. Shut up and dance. Yeah, yeah. Shut up and dance. Hey,
Everybody dance,
come on.
shut up and dance.
Yeah, everybody just dance.
Everybody just dance.
Hey,
Everybody dance, shut up and dance.
ooh, yeah. Everybody dance with me. Dance. Shut up and dance. Na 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 na. ไม่มีอารมณ์ไม่เอาไม่ฟังอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่งเลยขอไว้สักวันไม่ว่างจะคุยเก็บไปช่างมันก็เงียบเลยเงียบเลยได้ไหม Shut up and dance. Everybody dance. Shut up and dance. Everybody just dance. Everybody dance. Shut up and dance. Yeah, yeah. Shut up and dance. Hey, everybody dance. Come on. Shut up and dance. Yeah. Everybody just dance. Hey, everybody dance. Ooh. Shut up and dance. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Everybody dance with me.
เย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะ
้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับผม
บ
คะขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
โอ
ค่ะ
ครับ
้สวัสดีน้องถังเบียร์
โอ้ย ถังเบียร์แชมป์ AF รุ่น 10อ่ะเถอะมาหน่อยเดี๋ยวจะตกไฟ
ใช่ครับ
อ
นะฮะ สงสารพิธีกืรชายพี่นิดนึง
ม ครับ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 โอ้ยเหมือนไฟตก
วิเช้าๆอย่างนี้ทำให้แบบเราคึกคักเราอยากจะลุกขึ้นมา dance เลยอ่ะ
ครับ
อืม
เขาเรียกแนวดนตรีอะไรคุณย่ำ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 เนี่ย
มันคือ electronic music ครับผมแล้วก็เป็นใช่
EDM ที่เขาตอนนี้กำลังฮิตๆกันใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็เป็น fashion music ด้วยครับ
อืม ครับผมเมื่อกี้ที่จบไปคือเพลง Shut Up and Dance ถ้าแปลเป็นไทยนี่ความหมายค่อนข้างจะ
Shut up and dance ใช่แล้วครับ รุนแรง
ดูแรงเหมือนกันต้องการจะสื่อความหมายว่ายังไงเลย
<laughs> ครับ
ในเพลงคือยังไง
จริงๆ มันเป็นแค่ keyword เฉยๆครับ ที่บอกว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ให้หยุดก่อนเพื่อจะมาเต้นครับ
อืม
อ๋อจริงๆ นี่เป็นซิงเกิลที่สองละ
ใช่ครับ
ซิงเกิลแรกของถังเบียร์รู้สึกว่าจะเป็นโลกมันกลม อันนั้นจะเป็นแบบ
ใช่ครับ
เพลงช้า
ช้าๆ เน้นอารมณ์
ครับใช่
อืม
ครั้งนี้มา
เป็นเพลงช้าๆ ใช่ครับ
เต้นสะเดา yes ค่ะโทษค่ะ
โยโย่ yeah โอ้ yeah
<laughs> นี่ไง หยุดทำทุกอย่างแล้วมาเต้น
เราต้องหยุดทุกอย่างครับแล้วมาเต้นครับไม่ว่าจะตุ้มหูหล่นหรืออะไรก็ตาม
ใช่ครับ
<laughs> มันแตกต่างกันยังไงชอบ feel ไหนมากกว่ากัน
จริงๆ ชอบทั้งสองแบบครับ แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้เราแค่อยาก present ในสิ่งที่เราถนัดแล้วก็เป็นออกมาให้มากที่สุดเพื่อให้พี่ๆแฟนเพลงและพี่ๆแฟนคลับได้ทราบว่าเอ้ยจริงๆแล้วถังเบียร์เป็นคนแบบไหน จริงๆ เป็นคนมีหลายด้านครับ
อืม
แค่อยากจะค่อยๆ
อืม
present ทีละด้านออกมาครับผม
อืมโอเคอ่ะสำหรับใครที่ชอบแนว EDM รักน้องถังบลีน้องถังเบียร์
ครับ ถัง ครับผม
เออก็เป็นอีกหนึ่ง
และ MV ถ่ายไปยัง MV
มีส่วนร่วมเยอะด้วยใช่ไหมเพลงนี้เลือกชุดเลือกอะไรเองใช่ป่ะครับ
ถ่ายแล้วใช่ครับใช่ครับ ใช่แล้วครับผม
อ๋อแล้วนอกจากนี้มีส่วนร่วมยังไงอีกบ้างเอ่ย
ก็จริงๆ เริ่มแต่ reference เพลงเลยครับ แล้วก็ reference MV ตัวแสดงใน
ค่ะ
MV รวมถึงตัวแดนเซอร์ด้วยครับ
MV มันจะเป็นแนวๆยังไงเนื้อเรื่อง
นี่พี่คอยดูพี่คอยดู
จริงๆ
มันเปรี้ยวมาก
ภาพ MV จะเป็นเหมือนหนัง มากกว่าเพลง ใช่ครับเราอยากให้มันเราได้นายแบบกับนางแบบที่เป็นโมเดลอินเตอร์มาด้วย
ไม่ คือผมมาแอบดูมาแล้วคือ
เพราะเต้นรวมๆมันเหมือนไอ้เนี่ยแบบ step อะไรนะ Step Up ใช่ไหม
Step Up ใช่
เออไม่
feel จะเป็น street ครับใช่เป็น
อยู่เป็นแบบ street
street ใช่ครับ
dance อะไรเงี้ย
แล้วผมชอบที่น้องถังเบียร์เขาเลือกทั้งนายแบบนางแบบมามากเพราะแต่ละคนนี่ดูแบบอู้
เด็ดมาก
อู
จัดว่าเด็ดใช่ไหมฮะ
้ ทั้งนั้นเลยนะฮะอ่ะ
เข้าไปดูใน YouTube ได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะแล้วฝากผลงานหน่อยตอนนี้ดาวน์โหลดเพลงได้ที่ไหนอยากติดตามผลงานถังเบียร์ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ได้ครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ กับ New Single ที่มีชื่อว่า Shut Up and Dance นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ดอกจัน 492 222 โทรออก 37 ครับ หรือว่าจะสามารถดาวน์โหลดได้แล้วผ่านแอปพลิเคชัน itunes deezer kkbox และ qikplay ครับ
โอเค
ค่ะฝากน้องถังเบียร์ด้วยกับซิงเกิลใหม่ของเขานะคะ Shut Up and Dance วันนี้ขอบคุณถังเบียร์ค่ะ
ขอบคุณถังเบียร์คร
สวัสดีครับ สวัสดีคัร
บ เออ
ช่วงหน้ารอยไทยไอเดียค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งเลยขอไว้สักวัน